สวัสดีค่ะ มาพบกับปุ้ย ยู เค Supon Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ปุ้ยก็มาจัดเทียนนะคะ เป็นเทียนแบบนี้นะคะ เป็นภาษาต่างประเทศเขาเรียกว่า candle hello candle นะคะ ซึ่ง ก็คล้ายๆจุดตะเกียงนะคะ บ้านเราเนี่ยนะคะ ก็คือจุดไฟนะคะ แล้วก็เอาเอาไว้ใต้ ตัวอย่างนะคะ เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวปุ้ยเอาตัวอย่างมาให้ดูนะ ก็คือถ้าเป็นแบบนี้นะคะ เป็นไฟที่ ใส่ มันจะเป็นเหมือนตะเกียงนะคะ ที่เขาอาจจะแบบหล่อออกมาเป็นแบบสวยๆนะคะ เอาเอาไว้ใส่ ปุ้ยก็ไม่รู้ว่าเรียกอะไรนะ แต่ปุ้ยเรียกว่าตะเกียงละกัน <laughs> ก็ อันนี้ก็จะเหมือนกับเทียนนะคะ เทียนหอมนะ ก็เอาจุดไฟแล้วก็เอาเข้าไปนะคะ ก็จะสวยนะคะ ซึ่งปุ้ยกำลังทำอยู่นะคะ ปุ้ยเลยเอ๊ะคิดว่าทำคลิปด้วยดีหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ ก็พอทำออกมาแล้วนะคะ มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ หนึ่งพาวนะ ปุ้ยก็แพ็ค จัดเป็นระเบียบอย่างนี้นะคะ ประมาณหนึ่งพาวนะคะ ให้ดูใกล้ๆ นะคะ ซึ่งปุ้ยก็ทำไว้หลายอันเลยนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ทักหลังบ้านได้เลยนะ นะคะ ปุ้ยก็ทำแบบนี้นะ ปุ้ยก็แพ็คของปุ้ยไปเรื่อยนะคะ ปุ้ยก็วันนี้ก็มาสวัสดีเพื่อนๆเฉยๆนะคะ เพราะว่า ก็ทำไปนะคะ แล้วก็จะมีอุปกรณ์นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเทปใส นะคะ ปุ้ยก็พับพับแล้วก็ติดนะคะ แล้วก็ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวนี้นะคะ ซึ่งเป็นอ่า พลาสติกใสนะคะ เสร็จแล้วก็ตัดด้วยกรรไกรนะคะ แล้วก็ตัวนี้ติดนะคะ ก็เทปใสนะคะ มันก็จะออกมารูปแบบแบบนี้นะคะ ก็จะสวยงามนะคะ แล้วก็ทำแบบสวยงามนะคะ ซึ่งมันก็มีทั้งหมด สิบแปด อันนะคะ ปุ้ยทำเป็นสองชั้นนะคะ เห็นไหมคะ ทำเป็นสองชั้นนะ แล้วก็ใส่เป็นแถวเป็นแถวนะคะ เป็นแถวให้ดูชัดๆเลยนะคะ อ่า อันนี้เป็นเป็นแบบ อ่า แบบเทียนหอมอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ที่ปุ้ยทำขึ้นมา ปุ้ยทำมา แล้วก็หลายแบบนะคะ ปุ้ยก็ทำไปเรื่อยๆ แล้วก็ขายด้วยนะคะ อันนี้ถ้ามีเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ ปุ้ยขายอยู่ที่หนึ่งพาวนะ ที่ ยู เค นะคะ อ่า ส่ง ส่งได้เลยทั่วโลกนะคะ <laughs> ที่เพื่อนๆคนไหนสนใจที่ประเทศไหนก็ ก็ทักเข้ามานะคะ อ่า ส่วนทางไทยนะ ปุ้ยยังไม่ได้คิดจะทำนะคะ ต้องนู่นรอปุ้ยกลับก่อนนะคะ อ่า เพราะว่าปุ้ยก็ ก็ทำ ทำเองนะคะ แล้วก็ปุ้ยก็ผสมน้ำหอมเองนะคะ แล้วก็จัด เป็น อ่า เป็นทั้งแบบแบบแบบเทียนจุดไฟแบบนี้นะคะ เป็นแพ็คนะคะ แล้วปุ้ยก็ทำแบบว่าเป็นเทียนหอมแบบเป็นถ้วยนะคะ อ่าเป็นถ้วยที่สามารถแบบว่า อ่า เอาเอาเวลาเราแบบลงอ่างอาบน้ำอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าเราอยู่ในบ้านแล้วเราแบบ จุดไฟแล้วมันก็จะเป็นแบบ เหมือนแบบน้ำหอมนะคะ เทียนหอม ลอยฟุ้งเต็มบ้านเลยนะคะ ถึงแม้ว่าเวลาที่เราแบบอาบน้ำเปิดน้ำอุ่นๆอาบลงอาบ ลงในอ่างอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะรู้สึกผ่อนคลายนะคะ เวลาเรา ใช่ไหมคะ เวลาเราแบบ smell nice บนอ่างอย่างเงี้ยนะคะ เวลาที่แบบว่าเรากลับมาจากทำงานหนักๆแล้วเราแบบว่าอยากพักผ่อนอะไรอย่างนี้นะคะ ค่ะวันนี้นะคะ ปุ้ยก็มาแนะ มันแนะนำนิดหน่อยนะคะ เทียนหอม เพราะว่าปุ้ยก็กะว่าเออทำไปปุ้ยก็ไม่รู้ว่าจะลงคลิปอะไรนะคะ แต่ปุ้ยก็เลยเออลองลงคลิปนี้ดูนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ปุ้ยสุพร Channel ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง แล้วก็รวยๆปังๆกันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ปุ้ยก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย